ทักทาย เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูกับชะตาชีวิตในเดือนกรกฎาคม เดือนที่ดาวสามดวงนะครับ โคจรมาอยู่นะครับในเรือนสุภะตรีโกณร่วมธาตุไฟกับลัคนาราศีธนู เรือนสุภะในทางโหราศาสตร์แปลว่าสิ่งที่ดีงามความสำเร็จ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ชื่อเสียงและก็รวมไปถึงการเดินทางด้วย โอ้โห แล้วดาวเจ้าเรือนสุภะก็คือดาวอาทิตย์นั้นก็ไปอยู่กับดาวเกตนะครับในเรือนมรณะ พยากรณ์ว่ากรกฎาคมเป็นเดือนแห่งการเดินทางของชาวลัคนาราศีธนู แล้วไม่ได้เดินเปล่าๆครับ เดินแล้วมีโชคลาภดีมาก เดินแล้วรับทรัพย์ โอ้โห โชคดีอ่ะ เพราะอะไร เพราะว่าทั้งดาวศุกร์ ดาวพุธและดาวอังคารนะครับ ศุกร์กับอังคารก็เป็นคู่มิตรใหญ่ ศุกร์กับพุธก็เป็นคู่ธาตุน้ำอีก เออ และก็ดาวพุธก็ไปเป็นราชาโชคอีก ดาวพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนการงานอีก โอ้โห ชาวลัคนาราศีธนูนี่เดินทางนี่รับทรัพย์เน็ตๆเลย จะมีโชคดีจากการเดินทางหรืองานทำให้คุณจะต้องเดินทางอย่างแน่นอน และยังไม่เท่านั้นไม่หมดเท่านั้นนะครับ ดาวที่ตีโกณร่วมร่วมธาตุไฟที่มีดาวศุกร์ดาวพุธดาวอังคารเนี่ยชุดหนึ่งแล้ว อีกชุดหนึ่งคือดาวพฤหัสแล้วก็ราหูก็ตีโกณร่วมธาตุไฟนะครับทำมุมสามเหลี่ยมกับชาวลัคนาราศีธนู กรกฎาคมจึงเป็นเดือนที่คุณเองนั้นหาเงินหาทองได้อย่างดี ช่วงมิถุนายนนี่อาจจะหมุนๆนะครับ ตึงๆบ้าง แต่กรกฎาคมหามาก็ก็ต้องใช้จ่ายไปอยู่ดีนั่นแหละ แต่มันจะมีความรู้สึกคล่องตัวขึ้น หนึ่งถึงห้า กรกฎาคม ช่วงนี้คุณจะมีชื่อเสียงนะครับ ชื่อเสียงจากงาน ชื่อเสียงจากกิจกรรมที่คุณเข้าไปทำเข้าไปเกี่ยวข้อง หกถึงสิบ เนี่ย คุณจะได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆหลายๆอย่าง แล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางด้วย มีเกณฑ์การเดินทางเข้ามาด้วย เป็นช่วงที่เปิดตัวเองไปเจอเจอกับสิ่งใหม่ๆนะครับ สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า นะครับ ช่วงนี้จะจุกจิกเครียดอารมณ์ไม่ค่อยดี หงุดหงิดง่ายนะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังสุขภาพร่างกายนะ แล้วก็มา สิบหกถึงยี่สิบ ช่วงนี้งานเยอะมาก สิบหกถึงยี่สิบ เนี่ยทำอะไรหลายๆอย่างจัดการแทบจะไม่ทัน มีเรื่องที่ต้องจัดการทำหลายๆอย่าง ถึงแม้ว่าจะสำเร็จดีแต่ก็เหนื่อยโคตรนะครับ สิบหกถึงยี่สิบ เนี่ย ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า นะครับ ชาวลัคนาราศีธนู จะมีเรื่องความรักนะครับ เพศตรงข้ามหรือใครเข้ามาชอบพอกันก็เป็นไปได้นะ นะครับเป็นไปได้นะไปดูให้ดีเถอะแล้วก็ยี่สิบหกจนถึงสามสิบเอ็ดช่วงนั้นการเงินก็จะดีทีเดียว ถ้าเรามองเห็นอย่างนี้ชัดๆแล้วเนี่ยเราบอกได้ชัดเจนว่านะครับการเงินการทองของชาวลัคนาราศีธนูนะครับในช่วงที่ซินแสหมิงพยากรณ์ให้ฟังไปแล้วก็คือเดือนกรกฎาคม คุณจะหาเงินหาทองได้คล่องตัวทีเดียวนะต้องใช้คำว่าคล่องตัวทีเดียวแล้วก็มีกิจกิจกรรมอะไรหลายๆอย่างที่คุณจะต้องทำต้องเริ่มต้นนะครับก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีนะ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับเดือนนี้เป็นเดือนแห่งเอ่อเขาเรียกว่า popular เหมือนกันสำหรับชาวลัคนาราศีธนู นะนะครับเป็นเดือนที่คุณจะมีเสน่ห์ต่อคนรอบข้าง นะครับเสน่ห์แบบนี้อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของ sex appeal เสมอไปอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ใครหลายๆคนก็อยากที่จะมาผูกมิตรหรือมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณนะแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับชาวลัคนาราศีธนูที่ยังโสดเดือนนี้เป็นเดือนเดือนที่คุณจะได้เปิดตัวเองไปเจอกับใครหลายๆคนทีเดียว ส่วนคนที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วนะครับดาวนะครับเจ้าเรือนความรักก็คือดาว พุธไปอยู่กับดาวคู่ธาตุเออไปอยู่กับดาวคู่ธาตุนะครับคู่ธาตุน้ำเพื่อจะเกื้อคู่จะเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะจะเอ่อติดขัดอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยคู่จะเป็นคนที่คอยมาอุปถัมภ์ค้ำชูหรือว่าคอยช่วยเหลืออย่างดีในช่วงเดือนกรกฎาคม นะครับผมแถมนิดนึงนะในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ย นะครับใครที่เป็นชาวลัคนาราศีธนู นะครับแล้วเริ่มโปรเจกต์อะไรก่อนหน้านี้จะเริ่มจะเริ่มแล้วไม่ได้ทำสักทีติดนู่นติดนี่นะ มาลองเริ่มใหม่ดูในช่วงเดือน กรกฎาคมผมว่าสำเร็จแน่ๆ นะครับบางอย่างมันก็ต้องรอจังหวะแล้วเนี่ยจังหวะมันก็จะมาแล้วล่ะช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะทำอะไรก็ลุยเลยลัคนาราศีธนูทุกท่านโชคดีสวัสดี
สำนักมังกรทองซินแสหมิง ให้คำปรึกษาฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร คอนโด ศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งและ สิบสอง ลัคนาราศี ทางสำนักมังกรทองซินแสหมิงยังมีเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายให้กับท่านที่สนใจจำนวนมาก ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ Official ไอ ดี at master ming หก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  ขอให้ทุกท่านสุขเฮงรวย คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสำเร็จดังใจทุกประการ ขอบคุณครับ